สวัสดีครับ ก็วันนี้มีงาน Dinner Baby Shower นะครับ เป็น Chef's Table ก็วันนี้ก็มาจัดที่บ้านของอากล้องนะครับ เป็นน้องน้องชายของทางคุณเบนนะครับ ตอนนี้คุณเบนก็กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ วันนี้วันนี้เราก็มีกิมีกินมาทั้งหมดมาทานทั้งหมด แปด คนนะครับ ทางเชฟก็อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไงเราพาไปเจอเชฟกันดีกว่า เอโหลสวัสดีครับก่อน ครับวันนี้ก็มาทางเชฟนะครับทางเชฟโอลิเวียวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางเชฟอธิบายว่าวันนี้เรามีเมนูนะครับที่มาทานเป็นเออเป็น home dining ครับมี private chef เนี่ยว่ามีอะไรบ้างโอลิเวีย so what, what
สวัสดีครับ
yeah สวัสดีครับ
It's, it's a real pleasure for me to be here. Today is a special day. It's a baby shower.
Yeah.
So baby is coming in the life, so we have to do something special. So for, for that today I bring you some uh, very nice black truffle. You can see it here. You see, it's the full of season of the truffle. So very, very nice truffle. We have some caviar, we have some uh, baby lamb from South, South France. Very, very difficult to find.
Oh, cool.
So I try to make uh, a nice menu to make you happy and to make this dinner very, very special.
Everyone happy. Yes. Okay. So shall we get on to the food? Okay.
Yeah, I think you start to be uh, starving, no?
Yeah, I'm very hungry right now. All right.
Okay, right. Enjoy.
ก็นี่นะคะท้องที่สี่แล้ว ก็มีลูกชายคนโต แล้วก็คนในท้องลูกชายคนเล็กนะคะ ชื่อเวเนโนนะคะ ก็เป็นชื่อของตัวรถ Lamborghini รุ่นหนึ่งที่เราไม่เราไม่น่าจะมีปัญญาได้มันมาเลย เพราะว่ามันเป็นตัว limited มากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูง แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยช่วงเนี้ยลูกเราก็มีแต่ตัว V ทั้งนั้นเลย เราก็เลยเอาชื่อเวเนโนเนี่ยมาตั้งให้ลูกชายคนเล็ก แล้วก็วันนี้ที่พิเศษก็เพราะว่าเราจัดเดือนกุมภา มันมีวันเกิดของคุณพ่อนะคะ แล้วก็ของน้องชายคนเล็กด้วย แล้วเราก็ไม่เคยจัด Baby Shower เลยตั้งแต่แบบมีลูกมา มีลูกมาเนี่ยแต่งงานตั้งแต่ปี สองพันยี่ เอ่อ สองพัน สิบเอ็ด จนตอนนี้มันแบบโหแบบก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ มันก็นานมาก แล้วเราก็เลยรู้สึก อุ๊ย ทำไมคนอื่นเขามี Baby Shower กันน่ะ แล้วแต่ว่าเราอะไม่เคยจะไปแบบไปมีหรือว่าใส่ใจ ตอนนี้ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะได้อะไรที่เก็บโมเมนต์ทุกอย่างเอาไว้ มันไม่ได้เกี่ยวว่าอุ๊ยเป็นลูกคนแรกหรือคนสุดท้ายนะคะ มันเกี่ยวกับโอกาส แล้วก็พอดีแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วงเนี้ยเขาก็ ก็เกษียณเหมือนกับทำงานน้อยลงดีกว่า เราก็เลยมีโอกาสได้จัดหรือว่าทำอะไรดีๆให้กับครอบครัวเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ เนี่ยป๋า วันนี้ป๋าอายุเท่าไหร่คะ
ว่า หก
หกสิบขึ้น
หกสิบเก้าเต็มขึ้นเจ็ดสิบ
หกสิบเก้า แม่บอกเจ็ดสิบจะนับจีนหรือไทย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
หรือจะลาวๆเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
แล้วป๋ารู้สึกยังไงมั่งวันนี้
มีความสุขอยู่พร้อมหน้าลูก
มีความสุข แล้วลูกคนที่สี่เบนมีของขวัญปะคะ
ๆต้องมีสิ
อ๋อต้องมีเลย เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่ไม่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้นะ
แต่เอียแต่เอีย
ไม่ไม่เอา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอกนะ นี่อ่ะพิเศษเนี่ยพิเศษ
เออก็วันนี้น้องเบนใจดีให้เชฟมา
ใจดี
บริการไงดีนะ
นะ thank you
thank you thank you
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ใจดีป๋าเป็นยังไม่เคยเปิดใช้บัตรของป๋าเลยไง ที่ที่มันแบบงบไม่จำกัดอ่ะเดี๋ยววันนี้เบนจะรูดกับเขาวันแรกเลยค่ะ ดีไหมป๋า
เต็มที่เต็มที่
อ๋อเต็มที่เหรอเฮ้ยจอนนี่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 เบิ้ลไหมป๋าบอกเต็มที่แปลว่าเรา book แค่วันเดียวเอาเพิ่มอีกกี่วัน
เบาๆเบาๆ
ก็ก็เนี่ยนะคะเป็นคุณพ่อนะคะที่ดูแลเบนกับคุณแม่ที่ใส่ชุดเหมือนกันน่าจะใส่ชุดเหมือนกันแม่เนี่ยนะคะจะเป็นคนแบบไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แล้วก็ชอบอย่างเดียวคือจ่ายแต่เงินเวลาเบนชวนไปช้อปปิ้งแม่จะพูดกับเบนเสมอว่าเบนก็มีบัตรนี่ลูกซึ่งแม่จะไม่เข้าใจว่าความรู้สึกมันต่างกันมากวันนี้ก็เป็นเหมือนกับวาเลนไทน์ไปในตัวนะคะแล้วก็ baby shower ไปในตัวน้องชื่ออะไรครับ
วันเนโน
เดยวดิน้องชื่ออะไรครับ
Banana
น้องชื่ออะไรคะ
เนโน
เนโน่ค่ะก็นี่นะคะเป็นเหมือนกับ Baby Shower ด้วยเนาะแล้วก็เป็นวาเลนไทน์ในตัวเวลานี้อยากอยากได้อะไรครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ถึงวันเกิดป่าด้วย
ใช่วันเกิดป๋าด้วยแล้วก็วันเกิดน้องชายคนเล็กด้วยในเดือนกุมภาเพราะว่าน่าจะคลอด
<laughs> เร็วๆนี้แหละ
เดือนหน้าเดือนหน้า
จะเดือนหน้าไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดือนหน้าจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
น่าจะคลอด เบบีออกมา
โอเค
เดือนไหนคะ เดือนไหนคะ
ตอน
ตอนนี้
ตอนไหนตอนไหนคะ
ตอนห้าตอนห้า
โอเค
ตอนห้านี่นี่นี่มัน
นะครับ
อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่ใช่ตอนห้าแล้วไหม ก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็สร้างความสุขแล้วก็ความสีสันให้เด็กๆ เพราะเดี๋ยวเขาจะดูการ์ตูนกันแล้ว เราก็ต้องขอปิดจ็อบตรงนี้ก่อน อยากกินขนมไหมคะ อยากกินขนมไหมคะ สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย